สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk นะคะ วันนี้นะคะเราไปเจอ Honda Sonic นะคะ สวยๆ เราเลยนำมาฝากทุกท่านให้ดูได้ชมกันนะคะ คันนี้เป็น Honda Sonic นะคะ สตาร์ทมือเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะคะ มีเล่มเขียวนะคะ เลขตรงเล่ม เครื่องทำมาแล้วนะคะ ขับมันๆ เครื่องดีไม่ดังไม่ควันนะคะ สตาร์ทมือใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบไฟติดทั้งคันเลย ชุดสีสวยๆเงาๆนะคะ แต่งมาแล้วเรียบร้อย เบาะก็หุ้มแล้วนะคะ เบาะเอกหุ้มแล้วหุ้มใหม่ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะทักเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคยนะคะ ส่งได้ทั่วไทยราคาไม่รวมส่งนะคะ รถมือสองซื้อมาขายไปตามสภาพ ถ้าใครสนใจมอไซค์โซนิคคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทกันนะคะ สายซิ่งสายแต่งยุคโซนิคก็ต้องมาแล้วล่ะค่ะ แต่งซิ่งสวยๆแบบนี้นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะคะ วันนี้ขอจบการรีวิวรถคันนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ